จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ครบ12ราศีนะเด่นๆก็จะมี เป็น The Star นะราศีกุมแล้วก็ Temperance ธนูนะครบ12ราศีเด่น กุมกับธนูเท่านั้นนะจาก หน้าไพ่นะ King of Cup มาเลยนะก็คนนี้นะค่อนข้างที่จะเป็นแนว emotion ปากหวานนะแต่ Knight of Swords นะเป็นคนที่เรียกว่าเขานะทำอะไรเขาจะชัดเจนจริงจังเขาก็ใจร้อนอยู่นะแต่ว่าปากเสียด้วยนะแล้วก็เป็นคนขี้หึงนะบางครั้งอาจจะนะมีความหึงหวงอยู่แต่ King of Cup เนี่ยคือเป็น emotion นะทั้งปากหวานปากเสียไม่รู้อยู่คนเดียวได้ยังไงนะ มาดูนะ King of Cup ก็คือเขาจริงๆแล้วยังรู้สึก นะ emotion กับคุณเยอะๆยังรู้สึกหลงรักอยู่เลยนะเป็นแนวคนคลั่งรักเจ้าชู้นะคนนี้แต่ว่าก็ขี้หึงด้วยนะสองถ้วยมานะก็คือ เขาคุณเป็นสองถ้วยถ้าสองถ้วยขึ้นหน้าไพ่ใครนะถามถึงใครขึ้นสองถ้วยนะแสดงว่า คุณก็คือนั่งอยู่ในใจเลยนะสองถ้วยนะแล้วก็หนึ่งไม้นะอยากเริ่มต้นใหม่นะหรือเขามีความปรารถนามีไฟปรารถนามี passion อย่างที่ หลงไหลอยู่นะหรือว่ารู้สึก อย่างรุนแรงนะหรืออยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะหนึ่งไม้นี่คือ โอ้เธอดึงดูดฉันมากนะเป็นประมาณนั้นนะสามเหรียญนะก็มีความ เรียกว่าเป็นจอมวางแผนก็ได้นะหรือคิดที่จะวนเวียนในชีวิตหรือกำลังวางแผนที่จะเกี่ยวข้องกับคุณว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือยังไม่ได้ละวางสายตาจากคุณนะ ยังคอยสอดส่องหรือว่าดู พฤติกรรมหรือว่ายังคุยกันอยู่ก็ได้นะยังติดต่อกันอยู่ก็ได้นะสามเหรียญยังคุยกันอยู่นะ Temperance ก็คือ มีความรู้สึกเชื่อมโยงหรือรู้สึกเป็น emotion นะที่ตอนนี้ก็อาจจะ เย็นลงหรือ emotion แล้วจากที่เคยขี้หึงตอนนี้ก็เริ่มใจเย็นลงแล้วนะแล้วก็อยากเข้าหาคุณนะอยากเข้ามาพูดคุยนะ Queen เหรียญนะนิ่งแพงเลยนะ Queen เหรียญกับ9เหรียญนี่เป็นคล้ายๆประเภทเดียวกันนะแต่ Queen เหรียญนี่ อยู่ระดับ higher กว่า9เหรียญนะ9เหรียญ9ถ้วยเลยนะพอมาดูต่อนะ Hangman เขากำลังเรียกว่าถึงรู้สึกรักนะแล้วก็คิดเป็นคู่รักอยู่แต่เขาก็มีบางอย่างที่ชั่งใจแล้วคิดอยู่นะยังไม่แน่ใจนะพักความสัมพันธ์หรือกำลังทบทวนคิดอยู่นะว่าในตอนนี้เนี่ยอนาคตเป็นยังไงนะแล้วมันจบด้วย Six of Cups แสดงว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันหรือเป็นคนเก่าก็ได้นะอาจจะคิดถึงคนเก่าอยากกลับไปหาคนเก่าคนเก่านี่เป็น2ถ้วยด้วยหรือเปล่านะเพราะ6กับ2บวกกันเป็น8ถ้วยเคยเดินจากหันหลังไปแล้วนะ คนเก่าแน่นอนเป็นไปได้นะอาจจะมี2เส้นเรื่องนะคือตอนนี้กับคุณเขาก็รู้สึกเป็นคู่รักหรือยังชอบอยู่นะยังวนเวียนยังคิดที่จะสานสัมพันธ์จีบหรือพูดคุยอยู่แต่อีกใจหนึ่งเขาอาจจะนะไปคิดถึงคนเก่าแฟนเก่าด้วยก็ได้นะที่อาจจะวนเวียนกลับไปนะหรืออาจจะหมายถึงคุณเนี่ยนะก็คือคนเก่า ที่เขาคิด นะสานต่อเราก็ยังรู้สึกเป็นคนปัจจุบันอยู่นั่นเองนะ The Star ยังมีความหวังนะแต่ในใจนึงเขาก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าคุณ ดูหรูดูแพงดูมีเสน่ห์นะถ้า9เหรียญคืออยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้เน้น ความรักนะเขามองว่าคุณเป็นคนโสดแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าถึงได้คิดนะว่าจะเข้ามาจีบหรือเป็นคู่รักนะ9ถ้วยนี่เขามองว่า มีความเป็นเจ้าชู้ตัวท็อปเจ้าเสน่ห์เขาก็มองว่าน่าจะมีคนเข้าหาคุณ พอสมควรนะหรือไม่ก็ตัวเขาเองหรือเปล่านะ9ถ้วยคือเป็น นาสาย drink ปาร์ตี้เลยนะคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์นะเขาอาจจะตัวเขาด้วยก็ได้นะคิดว่าเขายังอยาก มีความสุขแบบเป็นคนโสดอยู่นะหว่านเสน่ห์ไปก่อนนะอยากให้มีคนมารุมล้อมให้ความสนใจเขานะแต่ว่าเขาก็รู้สึก รักคุณอยู่นะเป็น2ถ้วยแต่ตัวเองก็ยังอยากคีปความโสดความเจ้าเสน่ห์อยู่หรือไม่เขาก็คิดว่าคุณ ก็น่าจะมีคนเข้าหาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแต่ถามว่าเขากลัวไหมก็ไม่มีไพ่ว่าเขา อะไรนะนอกจากไพ่หงุดหงิดหึงนะเท่านั้นเองถ้าเกิดว่ามี อะไรขึ้นมาไม่พอใจนะอาจจะปากไม่ดีแต่บางครั้งก็ปากหวานบางครั้งก็ปากเสียนะปนๆกันไปอันนี้ก็คือเป็นทั้งคนเก่าก็ได้หรือ เป็นคุณในปัจจุบันที่เคยเป็นคนเก่าของเขาแล้วเขาคิดที่จะวนกลับมานะเพราะมีแฮงแมนคือเขาคิดเรื่องคุณนั่นเองนะที่จะ มาสานสัมพันธ์ต่อนะถ้าไม่ใช่คนเก่าก็คือเป็นคนปัจจุบันเลยที่เขามีความหมายปองหรือชอบพอกับคุณอยู่แล้วอยากจะไปถึงขั้นเป็นคู่รักแล้วก็ถ้าชอบมันก็ต้องอยากรัก กันนะอยากให้คุณรักเขาเหมือนที่เขารักคุณ นะแต่ว่ามันมี9ถ้วยก็คือลึกๆก็ยัง นะมี2มุมอย่างที่บอกนะก็คือตัวเองก็ยังหวงความโสดนะอยากจะ คีปความโสดไว้นะเพื่อให้ดูพราวมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเขาอยู่นะ ส่วนตัวคุณก็มองว่าคุณก็น่าจะมีคนเข้าหาพอสมควรนะแต่เขาก็ยังหวังอยู่นะว่ายังมีโอกาสกับคุณนะก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะในมุมเขานะมันยังไม่ได้ขึ้นไพ่ การลงหลักปักฐานหรือจริงจังนะเป็นเรื่องของ emotion กับการ ความชอบ passion อะไรต่างๆนะ รวมๆก็เป็นประมาณนี้